สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง NoCashGamer นะครับ มาเริ่มกันครับ ตาแรก ได้ Element ครับ กับ แวนไปก่อน โอเคครับ เอาของใส่ให้แวนไปเลย ฟอร์เรนมาครับ อัพ4ดาวฟอร์เรนลงไปครับ แวนยิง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  คิกซี่มาไวมากครับ อ๋อ แต่ถ้าไม่ combo กับเทลก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ แต่เอาลงมาก่อนเพื่อได้ ตอนนี้แวนยังแบกครับ ยิงครับ ยิง แวนแรกๆนี่โหดมากครับ บอกกัน แต่ถ้าเจอนอร์แมนก็ ไม่รอดครับ เพราะว่ายิงแล้วเข้าเลือด อันนี้ชนะฟรีนะครับ เพราะว่า อีกฝ่ายไม่ลงตัวเลย เอาแวนมาครับ ถ้าได้แวน2ดาว ช่วงแรกๆก็คือโหดอยู่นะครับ เราดีเรามีของยิงด้วยก็ น่าจะชนะสบายๆ แต่พอมีของรอบนี้ครับ ก็อยู่ที่ว่าของใครดีละ เดี๋ยวเรามาดูกัน แวน2ครับ ฟอร์เรนมาครับ เอาคิกซี่ลงมาก่อน แวนยิงครับ ยิงครับ โอเค ตอนนี้เรายังไม่แพ้นะครับ โอเค เอาพลังงานมาก่อน ใส่ให้ฟอร์เรนมาก่อนครับ อย่างน้อยเริ่มต้นมามันตายตัวหนึ่งแน่นอน โอ้ เมื่อกี้ ฟอร์เรนมาเพียบเลยครับ สงสัยลืมดูนะครับ จดจ่อกับ เกมหน้าอยู่ โอเค แวนยิง ยิง ถ้าเมื่อกี้ เราเห็นว่าได้ฟอร์เรน2นะครับ ชนะแน่ ไม่รู้ทำไมครับ พอดีเหมือนตาบอด กระจายของไปคนละ1ตัวครับ เอาฟอร์เรนลงไป2เลย เริ่มมาได้แทงได้2เลยครับ อันเมื่อกี้ไม่น่าแพ้นะ ไม่งั้นเราสแต็ก เยอะมาก ตอนนี้คอมโบเรายังไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าเรายังอยู่ที่2อยู่ ก็เล่นแบบชัด มาดูของกันครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ไม่รู้ผมมั่นใจอะไรคิกซี่ครับว่าเทลจะออก เอาลงมา อัพ2ดาวเฉยเลย แวนยิงยับแวนยิงยับ ที่1ครับ โดยที่แบบว่าไม่ได้มีคอมโบอะไรนะครับ ถอยมาครับ ถอยให้ฟอร์เรน เอาเออร์รอลมานะครับ ก็จะได้แบบ ไปคอมโบกับแวนครับ กันเวท ตอนนี้เขาเล่นเอลิเมนต์มานะครับ แพ้ไปครับ ฟอร์เรนมาครับ รัวๆ เอาเอลิเมนต์ออกไปเลยครับ ไม่ใช่แล้ว อ๋อ ฟอร์เรนแบก ฟอร์เรน2ดาว2ตัวครับ แบกไป ฟอร์เรนมาอีกแล้วครับ มีโอกาสนะครับ ฟอร์เรน3ดาว หรือเปล่า เจอเอลิเมนต์อีกแล้วครับ ตอนนี้เรายังขาดตัดฮิวนิดนึงนะครับ มันจะได้ล้มตัวแบบแข็งๆได้ ฮัมได้บัตรฮัมดาวนะครับ เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันครับ เดี๋ยวรอดูตัว5ดาวว่ามีอะไรมา ตอนนี้ผมเอาคิกซี่มาทำไมไม่รู้ ฟอร์เรนแทงครับย้อนแวนยิงครับ ชนะแบบงงๆแล้วก็เหมือนจะได้ของของศัตรูมาแล้วนะครับ ใส่ให้รอเรียวแล้วก็เอา เกาะ ใส่ให้ฟอร์เรนนะครับแล้วก็มีโบเคนฟอร์เรน2ตัว ได้นิมิกอต3ครับ มาถึงแทงยับแน่นอน ไม่มีตัดฮิวนะครับแต่ยังชนะอยู่ ต้องการตัดฮิวมากๆตอนนี้ กิกซี่ออกรัวมากๆ นี่ครับชนะไปอีกตาหนึ่ง ได้ของหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ จูเลนมาครับ ได้ของใหม่ครับ พลังงานรัวๆวิลูเมียมเปิดมาสกิลไปเลย แต่ว่าไม่มีตัดเลือดครับ ดูที่ว่าเป็นไงก็คือแพ้ไปดี ตัวเขามีเทนครับ2ดาวก็คือเขาอัพเขามีตัว5ดาวเขาอัพมาแล้ว อ๋อตัวเรนเรา3ครับ ได้ก่อนฟอร์เรนได้ไงไม่รู้ ตอนนี้เราขาดตัว5ดาวนะครับ นี่อันนี้บัตรอัพดาวอีกอันหรือเปล่า อัพไปเลยครับในสุดบัตรอัพดาว2ตัวครับ ทำให้อิลูเมียมอัพ1 Riktor มาครับ อัพ Riktor ไปเลยครับ ก็คือตอนนี้ ได้คอมโบดิมิกอสกับกันเวทนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะเอามาแต่ว่า ทำนี้แล้วกัน โอเคครับค่าได้อีกหนึ่งก็คือเดี๋ยวได้ของมาอีก2อันเอามายัดรัวๆครับของเราน่าจะฟู สมุดเขียวออกสักหน่อยดิ แล้วก็จะเลื่อนมาครับ ใส่อิลูเมียไป ทำบัคครับ ม้าออกนะครับเมื่อกี้ แต่ว่า คิดไม่ทัน ใส่ไปก่อนจัดไปก่อน เอามาเข้ามาครับ ตอนนี้คิกซี่เราก็ยังไม่มี combo นะครับ ไม่รู้เอามาทำไม เอาของใส่ให้มาครับ ขาดสมุดเขียวจริงๆ เรียบร้อยครับ คือ เหมือนของเราไม่ค่อยออกนะครับ แต่ว่าได้ของจากคนอื่นมาเยอะ ขาดสมุดเขียวขาดอะไร แต่ก็ชนะมาได้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ